ในอาณาจักรเล็กๆที่ชื่อว่ามิเรอา มีเจ้าหญิงผู้หนึ่งชื่อเซเรนา เจ้าหญิงเซเรนาเติบโตมาอย่างสงบสุขในราชวังอันงดงาม แต่ทุกคืนเธอจะฝันถึงอาณาจักรลึกลับที่ซ่อนอยู่ในหมอกอาณาจักรที่เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้เรืองแสง และป่าเขียวขจีที่มีเสียงกระซิบของเหล่าวิญญาณ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังหลับฝันอีกครั้งเธอ ได้รับคำเชิญจากสิ่งมีชีวิตที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน เจ้าคือผู้ถูกเลือกจากอาณาจักรแห่งความฝันเรากำลังรอเจ้า เซเรนาตื่นขึ้นในตอนเช้าด้วยความสงสัยในฝันนั้นเธอรู้สึกเหมือนมันเป็นมากกว่าความฝันธรรมดา แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่เชื่อมโยงกับชะตากรรมของเธอ ทำไมข้าถึงฝันถึงอาณาจักรแห่งความฝันซ้ำๆกันทุกคืน เซเรนาพูดกับตัวเอง ด้วยความสงสัยและความรู้สึกว่าเธอถูกเรียกให้ทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เธอตัดสินใจที่จะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับความฝันของเธอ หลังจากตื่นขึ้นจากความฝันอันลึกลับเซเรนารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงเธอเข้าสู่การเดินทางที่ไม่เคยมีมาก่อนเธอเดินทางผ่านป่าลึกที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และพลังเวทมนต์ เมื่อเธอมาถึงทุ่งดอกไม้เรืองแสงที่เธอเห็นในฝันทุกอย่างตรงกับสิ่งที่เธอฝันเห็น ที่นี่ที่ที่ข้าเคยฝันถึงเซเรนากล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน ขณะที่เธอเดินเข้าไปในทุ่งดอกไม้ดอกไม้เหล่านั้นส่องแสงระยิบระยับเมื่อเธอเดินผ่าน และเสียงกระซิบของวิญญาณโบราณก็เริ่มดังขึ้นรอบๆตัวเธอ ทันใดนั้นประตูโบราณที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และสัญลักษณ์เรืองแสงก็ปรากฏขึ้นข้างหน้ามันเป็นประตู ที่ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อนแต่เซเรนารู้ทันทีว่านี่คือประตูที่นำพาเธอไปสู่อาณาจักรแห่งความฝัน ข้าต้องเข้าไป เธอพึมพำพร้อมกับความรู้สึกที่ผสมระหว่างความตื่นเต้นและความกลัว เมื่อเธอวางมือบนประตูแสงสว่างเจิดจ้าก็ส่องออกมาประตู เปิดออกเผยให้เห็นดินแดนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังมันเป็นโลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง และเวทมนต์ดอกไม้เรืองแสงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยเห็นในฝัน และเสียงลึกลับที่เรียกเธอให้ก้าวเข้าไป เจ้าคือผู้ถูกเลือกจงเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน เสียงกระซิบกล่าวขึ้นอีกครั้ง เซเรนาก้าวเข้าสู่โลกแห่งความฝันพร้อมกับความกล้าหาญที่อยู่ในหัวใจเธอรู้ว่านี่คือการผจญภัย ที่จะนำพาเธอไปสู่คำตอบของชะตากรรมที่เธอตามหา เซเรนาก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันทันที ที่เธอก้าวข้ามธรณีประตูโลกใหม่ ที่เธอไม่เคยเห็นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอท้องฟ้าส่องแสงสีอ่อนละมุนดวงดาวระยิบระยับตลอดเวลา และรอบๆตัวเธอ เต็มไปด้วยดอกไม้เรืองแสงที่สูงเกือบเทียบเท่ากับต้นไม้เสียงกระซิบที่อ่อนโยนของสายลมทำให้บรรยากาศดูสงบสุขและน่าค้นหา ขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปในดินแดนแห่งความฝันเธอเห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนพวกมันลอยอยู่ในอากาศดวงตาสีเงิน ของพวกมันส่องแสงระยิบระยับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เรียกว่าวิเวียวิญญาณแห่งความฝันที่ดูแลดินแดนแห่งนี้ เจ้าคือผู้ที่เรารอคอยเจ้าหญิงแห่งความฝัน หนึ่งในวิเวียกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนๆ เซเรนารู้สึกประหลาดใจ แต่เธอก็รู้ว่าเธอมีหน้าที่ในดินแดนนี้ ข้าต้องทำอะไรที่นี่ เซเรนาถามด้วยความสงสัย วิเวียลอยเข้ามาใกล้เธอและกล่าวว่า ดินแดนแห่งความฝันนี้ เคยถูกปกครองด้วยความสงบสุข แต่เงามืดที่มาจากความฝันร้ายกำลังจะกลืนกินดินแดนนี้ เจ้าคือผู้ที่จะต้องช่วยพวกเรา เซเรนารู้ว่าภารกิจนี้ไม่ง่ายแต่เธอก็ตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องดินแดนนี้จากเงามืด ข้าจะทำให้ดีที่สุด เซเรนาตอบพร้อมกับรอยยิ้มมุ่งมั่น หลังจากที่เซเรนาได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทของเธอในฐานะผู้ปกป้องดินแดนแห่งความฝันสิ่งมีชีวิตวิเวียได้พาเธอไปยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่าหุบเขาแห่งเงามืด ที่นั่นเธอจะได้พบกับเงามืดที่คืบคลานเข้ามาและคุกคามดินแดน เมื่อเธอมาถึงหุบเขาบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยหมอกหนาเงาอันมืดมิดคล้ายกับพลังงานลึกลับที่กำลังคืบคลานอยู่ในอากาศดอกไม้เรืองแสงที่เคยสว่างไสวค่อยๆจางหายไป นี่คือพลังของเงามืดที่ข้าต้องเผชิญเซเรนาพึมพำ เธอหยิบคทาเวทมนต์ที่ได้รับจากวิเวียขึ้นมา และมองไปรอบๆเพื่อหาต้นเหตุของพลังมืดนั้น ขณะที่เธอเดินลึกเข้าไปในหุบเขาเสียงกระซิบลึกลับก็ดังขึ้นเรื่อยๆ และเงามืดเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างที่น่ากลัว เจ้ามาที่นี่เพื่อทำลายข้าใช่หรือไม่ เสียงเงามืดพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เซเรนามองไปยังเงามืดที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ ข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องดินแดนแห่งความฝันข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเข้าครอบงำที่นี่ เงามืดหัวเราะเสียงดังก่อนที่มันจะพุ่งเข้าโจมตีเซเรนา แต่เธอใช้คทาของเธอสร้างเกราะป้องกันแสงสว่างไว้พลังแห่งความฝัน และแสงสว่างในตัวของเธอทำให้เงามืดชะงักไปชั่วขณะ ข้าจะใช้พลังแห่งความฝันนี้เพื่อหยุดเจ้า เซเรนากล่าวด้วยความมุ่งมั่น เสียงเงามืดดังสะท้อนในหุบเขาขณะที่มันพุ่งเข้ามาโจมตี เกราะแสงของเซเรนา พลังความมืด และแสงสว่างปะทะกันกลางอากาศทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนไปทั่วหุบเขา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ากลืนกินความฝันของผู้คน เซเรนาตะโกนขณะใช้พลังจากคทาเวทมนต์เพื่อผลักเงามืดกลับไป แต่เงามืดนั้นมีพลังมากกว่าที่เธอคิดมันใช้พลังมืดสร้างเงาหลายร่างขึ้นมาโจมตีจากทุกทิศทางเซเรนาต้องใช้สติ และพลังแสงสว่างทั้งหมดที่เธอมีในการต่อสู้เธอหมุนคทาในมืออย่างรวดเร็วทำให้เกิดแสงเจิดจ้าที่กระจายไปทั่วทั้งหุบเขาดอกไม้เรืองแสงที่เคยจางหายเริ่มกลับมาเปล่งแสงอีกครั้ง พลังแห่งความฝันอยู่กับข้า เซเรนากล่าวพร้อมกับชูคทาขึ้นสูง แสงจากคทาทำให้เงามืดเริ่มถอยกลับพวกมันอ่อนแอลง เมื่อเผชิญกับพลังบริสุทธิ์ที่มาจากความฝัน และจิตใจที่บริสุทธิ์ของเซเรนา แต่เงามืดยังคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆมันรวมตัวกันเป็นรูปร่างใหม่ที่ใหญ่ และน่ากลัวกว่าเดิม เซเรนารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ จะยากเย็นแค่ไหน แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสู้ต่อไปเพื่อปกป้องดินแดนแห่งความฝัน เซเรนามองไปยังเงามืดที่รวมตัวกันเป็นรูปร่างใหม่ใหญ่โต มันมีพลังมหาศาลราวกับว่าพลังมืดทั้งหมดในหุบเขาได้รวมเข้าด้วยกันเพื่อเผชิญหน้ากับเธอแสงจากคทาของเธอส่องสว่างอย่างแรงกล้า แต่เธอก็รู้ว่าการโจมตีธรรมดาอาจไม่เพียงพอที่จะเอาชนะมันได้ เจ้าจะต้องถูกกลืนกินไปในความมืด เงามืดร้องเสียงกึกก้องพร้อมพุ่งเข้าหาเซเรนาด้วยความรวดเร็วพลังมืดพัดกระจายออกไปทั่วท้องฟ้า เซเรนาหลบหลีกการโจมตีครั้งแรกของมัน ขณะที่เธอเริ่มรวมพลังทั้งหมดจากคทาของเธอเสียงกระซิบจากวิเวียลอยมาในอากาศพวกมันบอกกับเธอว่า เจ้าต้องใช้พลังของหัวใจ ความฝันที่บริสุทธิ์ของเจ้านั่นแหละคือพลังที่แท้จริง เซเรนาหลับตาลงสักครู่เพื่อรวบรวมสติเธอระลึกถึงความฝันของผู้คนในดินแดนแห่งความฝันความสงบสุขที่เคยมี และความมุ่งมั่นของเธอที่จะปกป้องมันแสงในคทาของเธอเริ่มส่องสว่างยิ่งขึ้น ข้าจะใช้พลังแห่งหัวใจและความฝันเพื่อหยุดเจ้า เซเรนากล่าวด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่น เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้งพลังของเธอได้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่แสงจากคทาส่องสว่างไปทั่วทั้งหุบเขาดอกไม้เรืองแสงรอบๆเริ่มเปล่งประกายเจิดจ้าอีกครั้งเงามืดพยายามโจมตีอีกครั้งแต่แสงจากคทาของเซเรนาได้สร้างกำแพงแห่งแสงขึ้นมาปกป้องเธอไว้ แสงนี้จะไม่มีวันดับเซเรนาพูดขณะชุกทาขึ้นสูง เธอรวบรวมพลังทั้งหมดที่มีและปลดปล่อยแสงสุดท้ายที่สว่างเจิดจ้าจนท้องฟ้ามืดมิดกลายเป็นแสงสว่างเงามืดที่เคยแข็งแกร่งเริ่มแตกสลายเสียงกรีดร้องของมันดังสะท้อนไปทั่วหุบเขาขณะที่มันค่อยๆหายไปในแสงที่เซเรนาสร้างขึ้น ท้องฟ้ากลับมาเป็นสีฟ้าอีกครั้งดอกไม้เรืองแสงที่เคยจางหายกลับมาเบ่งบานเต็มที่ และบรรยากาศที่เคยตึงเครียดก็กลับมาเป็นความสงบสุข เซเรนายืนอยู่กลางหุบเขาที่เปล่งประกายด้วยแสงสว่างรอบตัวเธอเหล่าวิเวียลอยมาขอบคุณเธอ เจ้าทำได้แล้ว เจ้าปกป้องดินแดนแห่งความฝันได้สำเร็จ เซเรนายิ้มอย่างโล่งใจ แต่เธอก็รู้ว่ายังมีการเดินทาง และความท้าทายอื่นๆรอเธออยู่ หลังจากที่เซเรนาเอาชนะเงามืด และนำพาความสงบสุขกลับสู่ดินแดนแห่งความฝันเธอเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเองพลังที่เธอได้รับไม่ใช่เพียงแค่พลังแห่งการต่อสู้ แต่ยังเป็นพลังที่เชื่อมโยงกับความลับบางอย่างของดินแดนนี้ ในคืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งอยู่ใต้ท้องฟ้า ที่เต็มไปด้วยดาวแสงสีทองอ่อนๆปรากฏขึ้นในอากาศวิญญาณโบราณของดินแดนแห่งความฝันที่ชื่อลูเมียปรากฏตัวขึ้นเขาคือผู้พิทักษ์ดั้งเดิมของดินแดนนี้ แต่ได้ถูกเงามืดกักขังไว้นานหลายศตวรรษข้าเห็นทุกอย่างแล้ว เจ้าหญิงแห่งความฝัน เจ้าได้ช่วยปลดปล่อยดินแดนนี้จากความมืดแต่เจ้าจะต้องรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ ลูเมียกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ความจริงอะไร เซเรนาถามด้วยความสงสัย ลูเมียเผยให้เห็นว่าดินแดนแห่งความฝันถูกสร้างขึ้นจากพลังของความคิด และความฝันของผู้คนทั่วโลก แต่เงามืดที่เซเรนาต่อสู้นั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีความท้าทายอื่นๆที่รอเธออยู่ เพราะเงามืดได้หลงเหลือบางสิ่งไว้ในจิตใจของผู้คนที่ไม่สามารถถูกทำลายได้โดยง่าย เจ้าจะต้องเดินทางไปยังหัวใจของดินแดนแห่งความฝันที่นั่นเจ้าจะพบกับความจริงเกี่ยวกับพลังที่แท้จริงของเจ้า ลูเมียกล่าว เซเรนารู้สึกถึงความหนักแน่นของภารกิจที่ยังไม่สิ้นสุดเธอยืนขึ้น และมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ข้าจะเดินทางไปยังหัวใจของดินแดนแห่งความฝัน และข้าจะค้นพบความจริงที่ข้าต้องรู้ หลังจากได้รับคำแนะนำจากลูเมียเจ้าหญิงเซเรนาออกเดินทางตามคำแนะนำของเขามุ่งหน้าไปยังหัวใจของดินแดนแห่งความฝัน ซึ่งเป็นสถานที่ลึกลับที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนดวงดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า เป็นเสมือนเข็มทิศนำทางเธอขณะที่เธอเดินผ่านป่าเขียวขจี และทุ่งดอกไม้เรืองแสง เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางธรรมดา เมื่อเซเรนาเดินลึกเข้าไปในดินแดนแห่งนี้เวทมนต์ที่รายล้อมรอบตัวเธอ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงท้องฟ้ากลับมืดลงเล็กน้อย และเธอรู้สึกถึงพลังแปลกๆที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในอากาศ เมื่อเซเรนามาถึงกลางดินแดนแห่งความฝันเธอพบกับประตูหินขนาดใหญ่ ที่สลักลวดลายโบราณ และสัญลักษณ์แห่งความฝันแต่ประตูนี้กลับถูกปิดล็อกด้วยพลังบางอย่าง เจ้าต้องใช้พลังจากภายในของเจ้าเพื่อปลดล็อกประตูนี้ เสียงของลูเมียดังขึ้นในอากาศ เซเรนาหลับตาลง และเริ่มรวบรวมพลังแห่งความฝันที่อยู่ในใจของเธอแสงจากคทาของเธอส่องประกายเจิดจ้า และเมื่อเธอเปิดตาอีกครั้งประตู ก็เริ่มเคลื่อนไหวสัญลักษณ์โบราณบนประตูเรืองแสงขึ้นอย่างช้าๆ และประตูหินเปิดออกเผยให้เห็นภายในของหัวใจแห่งดินแดน ข้างในนั้นเต็มไปด้วยแสงสีทองที่อบอุ่น และกลางห้องมีแท่นบูชาโบราณวางอยู่บนแท่นนั้น มีลูกแก้วเรืองแสงขนาดใหญ่ ที่เปล่งประกายราวกับมีชีวิตอยู่เซเรนารู้ทันทีว่านี่คือแหล่งพลังงานหลักของดินแดนแห่งความฝัน นี่คือหัวใจของดินแดนแต่พลังนี้ถูกผนึกไว้ข้าต้องหาทางปลดปล่อยพลังนี้ เพื่อปกป้องดินแดนแห่งความฝันอย่างถาวร เซเรนาพึมพำกับตัวเอง เธอรู้ว่าการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของหัวใจดินแดนนี้ ต้องการความกล้าหาญและพลังจากหัวใจที่บริสุทธิ์เธอเริ่มเดินเข้าไปใกล้แท่นบูชา พร้อมที่จะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ เซเรนาก้าวเข้าไปในห้องโบราณภายในนั้นแสงสีทองอ่อนโยน แผ่กระจายออกมาจากลูกแก้วบอนอแท่นบูชามันเป็นแสงที่อบอุ่น แต่เต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจมองข้ามได้เธอรู้ว่าการปลดปล่อยพลังนี้ ไม่ได้ง่ายดายมันต้องการการทดสอบที่ท้าทายจิตใจ และความตั้งใจของเธอ ทันใดนั้นเสียงลึกลับที่คุ้นเคยดังก้องไปทั่วห้องเจ้าต้องเผชิญกับความกลัวในใจของเจ้า ความฝันและความหวังที่แท้จริง จะต้องมาจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เซเรนาหลับตาและรู้สึกถึงพลังที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเธอ เมื่อเธอลืมตาอีกครั้งห้องนั้นก็เปลี่ยนไปกลายเป็นภาพลวงตาที่เต็มไปด้วยความมืด และความกลัวความหวาดหวั่นจากอดีต และความลังเลในอนาคตปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ ข้าไม่กลัวอีกแล้ว เซเรนาพูดกับตัวเองขณะยืนขึ้นอย่างมั่นคง เธอเดินไปยังแท่นบูชารู้ดีว่าการทดสอบนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับพลังภายนอก แต่เป็นการปลดปล่อยพลังภายในใจของเธอเอง เมื่อเธอแตะลูกแก้วบนแท่นบูชาแสงสว่างเจิดจ้าก็พุ่งออกมาแสงนั้น ไม่ได้มาจากลูกแก้วเพียงอย่างเดียว แต่เป็นแสงที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเซเรนาเอง เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว เจ้าคือผู้ที่จะปกป้องดินแดนแห่งความฝัน เสียงของลูเมียดังขึ้นอีกครั้ง เงามืดที่เคยคุกคามดินแดนแห่งความฝันถูกกำจัดไปจนหมดสิ้น และพลังของดินแดน ก็ได้รับการฟื้นฟูเซเรนารู้สึกถึงพลังใหม่ ที่เพิ่มเข้ามาในตัวเธอ แต่คราวนี้พลังนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เวทมนต์ แต่เป็นความเชื่อมั่น และความกล้าหาญที่มาจากหัวใจ ข้าจะปกป้องดินแดนแห่งนี้ และความฝันของผู้คน จะคงอยู่ตลอดไปเซเรนาพูดด้วยความมั่นใจ หลังจากที่เซเรนาปลดปล่อยพลังแห่งหัวใจของดินแดนแห่งความฝันแล้วดินแดนทั้งมวลกลับมาสว่างไสวอีกครั้งพลังแห่งความฝันที่บริสุทธิ์ถูกปล่อยออกมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่และสงบสุขกว่าเดิมดอกไม้เรืองแสงเบ่งบานมากกว่าเดิมต้นไม้สูงใหญ่ส่งเสียงกระซิบเบาๆในลมที่พัดมา ประชาชนในดินแดนแห่งความฝันต่างรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในอากาศเงามืดที่เคยคุกคามพวกเขาได้หายไปอย่างถาวรเหล่าวิเวีย และสิ่งมีชีวิตมหัศที่ลอยอยู่ในอากาศต่างชื่นชม และขอบคุณเซเรนาที่นำพาความสงบสุขกลับมาให้กับดินแดนแห่งนี้ เจ้าทำได้แล้วเซเรนา ลูเมียกล่าวพร้อมกับปรากฏตัวอีกครั้ง เจ้าพิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันและความหวังที่บริสุทธิ์สามารถเอาชนะความมืดได้ เซเรนารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอทำสำเร็จ แต่เธอก็รู้ว่าการเดินทางของเธอ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นดินแดนแห่งความฝันยังต้องการการดูแล และเธอจะต้องปกป้องอาณาจักรนี้ต่อไป ข้าสัญญาว่าจะปกป้องดินแดนแห่งความฝัน และทุกความฝันของผู้คน เซเรนากล่าวด้วยความมั่นใจ เมื่อเธอกลับไปยังพระราชวังของเธอในอาณาจักรมิ เรอาเธอ ได้รับการต้อนรับด้วยความยินดีจากประชาชนทุกคนต่างรู้สึกถึงความสงบสุขที่กลับมาดวงดาวบนท้องฟ้ายังคงส่องสว่าง และเงามืดไม่มีวันกลับมาอีก เซเรนายืนมองท้องฟ้าคิดถึงการผจญภัยที่เธอได้ผ่านพ้นไป และเธอรู้ว่ายังมีการเดินทางอื่นๆ รอเธออยู่แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า